อู้ยดูความน่ากินแม่ ตับหมกฮะตับหมกก๋วยเตี๋ยวเรือร้อนๆแบบนี้นะแม่นะ
เขาขอเทรวมไปเลยนะเธอ
เออราดไปเลยแม่
โอ้โหดูความเข้มข้น จะบอกว่าร้านนี้เรามาบ่อยมากแล้วพริกขั่วเขานะ คือมาแบบหอมๆแบบนี้เลย
เออเขาจะเป็นพริกคั่วมาแบบแห้งๆนะแม่เนาะมันๆนิดนึง
ใช่กินกับก๋วยเตี๋ยวเรือนะ เข้ากันมาก อือหือ
ตับเติบนี่คือสั่งได้เลยนะใครชอบตับหมกตับอะไรนะ
ใช่ มา
เออ
เพิ่มความสะใจ
ราดไปแบบนี้ บอกเลยและที่นี่นะเขาจะมีเป็นพริกเผาอะพริกจี่อะพริกจี่
พริกจี่มาให้ด้วยกินกับกะปินะแซ่บ
ใช่ นี่กะปิเนี่ย
เนี่ยจากหมูไปจ้ะ
จากหมูแบบไม่มีหนังอะ มันหอมๆ
อ่ะ
ทีเด็ดบอกเลยอันนี้เราสั่งมาเป็นท็อปปิ้งเพิ่มนะพวกตับหมกอ่ะแต่จริงๆเนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
บอกกันนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือใหญ่เฮียชอนะฮะเขาจะอยู่ที่พัทยาใต้ทุกคนติดถนนเลยนี่หาง่ายๆก๋วยเตี๋ยวก็จะประมาณชามละ20 40อะไรอย่างนี้นะแล้วแต่สั่งมีหมูมีเนื้อมีหมด
นี่ที่เด็ดอยู่ที่พริกจี่เลยเนี่ย
หวานกะปิไปแบบนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
มันจากนัวแม่
นัวมากแล้วตับหมกที่เนี่ยเขาทำมาดีด้วยไม่คาวเลยเธอใครยังไม่เคยกินนะแนะนำให้ลองแซ่บ
อือหือ